กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะจับตาอะไรดีคะพี่สำราญ
ก็เมื่อวานจริงๆนะตอนกลางวันนะลือกันว่ากลางค่ำกลางคืนหมอบุญจะกลับมา
ตามข่าวตอนแรกบอกจับได้แล้วที่ประเทศจีน
ใช่ ตื่นเต้นกันมากสุดท้ายก็มาจริงๆแต่ไม่ใช่หมอบุญ
เป็นโบรกเกอร์ค่ะ
แต่เป็นนั่นแหละครับคนที่โดนข้อหาหนึ่งในสิบหกคนในคดีหมอบุญเป็นโบรกเกอร์นะครับชื่อคุณทิติพรนะครับแต่ว่าในภาคของประชาชนนะนะคนที่ไปเข้าช่วยเหลือเรื่องนี้แล้วก็เกาะติดคดีนี้มีอยู่ท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ใครครับ
นั่นก็คือคุณอี้แทนคุณจิตอิสระนะคะประธานชมรมสันติประชาธรรมตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสำราญครับสวัสดีครับ
ครับก็เมื่อวานคุณอี้ไปสังเกตการณ์ไหม คงไม่ได้ไปนะ
เออไม่ได้สังเกตแต่ผมทราบอยู่ครับเพราะพอดีผมประสานกับทางเจ้าหน้าที่อยู่แล้วครับว่า ว่าจะเป็นยังไงต่อไป
อืม
อ๋อทราบอยู่แล้วว่าจะจับคุณธิติพรอะไรนี่ได้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าผมทราบอยู่แล้วว่าไม่ใช่หมอบุญเพราะว่าผมตามเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าทราบว่าหมอบุญเนี่ยก็อยู่ในละแวกนี้แหละนะครับ
อ่าฮะ
ในละแวกใกล้ๆเรา
เราแวกใกล้ๆเรา
นะครับ
ตามข่าวคือไปจับได้ที่จีนเนาะ
คือ คุณทิติพร
ครับ
ได้ยินได้ยินได้ยินไหม
ฮะอันนี้เป็นโบรกเกอร์ครับที่พรเป็นโบรกเกอร์เพราะว่าเพราะว่าทางโบรกเกอร์เนี่ยก็มี
ใช่
หน้าที่ในการที่จะไป หาคนมาลงทุนนะครับแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็เดิมทีเนี่ยเอ่อโบรกเกอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับเอ่อ เอาพูดเท่าที่พูดได้แล้วกันครับคือเป็นเป็นเป็นบริษัทที่มีมีอยู่มีหน้าที่ในการหาคนลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าภายหลังเนี่ย
ครับ
ตัวหมอเนี่ยเขาเองก็เห็นว่าเป็นโบรกเกอร์ที่มีศักยภาพก็เลยมีการชวนส่วนตัวด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็มีบางคนที่ทำอยู่ในบริษัทเนี่ยก็แอบช่วยในการเอาข้อมูลลูกค้ามาให้นะครับโบรกเกอร์คนอื่นหรือหมอตัวหมอเองในการที่จะไป ไปไปชวนคนมาหรือไปหลอกคนมาลงทุนครับ
ครับตอนนี้ผู้ต้องหาที่เป็นคดีพิเศษของ ดี เอส ไอ นี่มีสิบหกคนคุณอี้คิดว่ามันน้อยไปไหมหรือว่ามันเขาจะเพิ่มเติมตอนหลังอีกไหมหรือมันมีอีก
ผมคิดว่าน้อยไปนะครับโดยรวมเนี่ยเอ่อเท่าที่ข้อมูลที่ผมพอทราบมาเนี่ยน่าจะมีประมาณสามสิบคนนะครับ
น้อยไป สามสิบคน
แล้วก็
อืม
อาจจะเป็นคนใกล้ชิดกับหมอบุญอีกสักหน่อยนึงนะครับก็คือมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาหาจุดเชื่อมโยงไปนะครับเพราะว่าคนใกล้ชิดที่ว่าหมายความว่าอาจจะเป็นคนในหรือญาติคนในครอบครัวด้วยหรือไม่นะครับเพราะว่าเอ่อจากข้อมูลที่ที่ได้สืบๆตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่ว่าเอ่อคน คุณหมอแกมีการเล่นแร่แปรธาตุโยกย้ายถ่ายโอนนะครับ ไปสู่คนอื่นๆที่ใกล้ใกล้ตัวใกล้ชิดนะครับ
อืม
มันก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ให้ให้เส้นเงินเนี่ยครับซึ่งมันถูกแปลงสภาพไปในช่วงแรกๆอ่ะคือเอ่อ ผมแบ่งเป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกก็คือช่วงตอนที่หมอเนี่ย แกทำแกชวนลงทุนโดยใช้ตั๋วสัญญาใช้เงินหรือ พี เอ็ม นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่องว่ามีการใช้ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาช่วยทำเอกสารให้ให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ครับ
แล้วก็มีการจ่ายดอกเบี้ยให้ด้วยนะครับตอนนั้นจ่ายจ่ายปีละสองครั้ง
อืม
คือกลางปีครั้งหนึ่งปลายปีครั้งหนึ่งวันที่สิบสองมิถุนายนกับสองธันวา นะครับแล้วก็มีชุดที่สองเนี่ยจะเป็นชุดที่เอ่อมีการเหมือนกับชวนลงทุนในลักษณะคล้ายกันแล้วก็มีการออกพวกเช็คออกเอกสารต่างๆเพื่อเป็นการค้ำ
อืม
แล้วก็มีชุดใหม่ล่าสุดก็คือเป็นชุดที่ขอยืมเงินตรงๆแล้วก็
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีเอ่อคือคือเพิ่งจะแจ็คพอตคือสมมติว่าเอ่อโดน เรื่องแดงเนี่ยประมาณประมาณกรกฎาปีที่แล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการ การ หลอกคนมาลงทุนอีก
ครับ
เพื่อเอาเงินไปโปะในจุดแรกนะโดยข้ออ้างเนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือจะบอกว่า จะมีการไปลงทุนเวลเนสแล้วก็รอทุนจากต่างประเทศคือ ดูไบนะครับประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน
อืม
เพื่อจะมาลงทุนแต่ระหว่างนี้ต้องต้องลงทุนสร้างก่อนเพื่อให้เขาเห็นว่าเรามีการสร้างจริงๆแล้วเขาจะได้เอาเงินมาลงทุนถ้าเอาเงินมาลงทุนได้
ครับ
ก็จะโปะเงินที่เอ่อเขาเรียกว่าลงไปแล้วก็จะชดเชยคืนให้กับผู้ที่เสียหายทั้งหมดได้ครับ
กลมๆนี่คุณอี้ ความเสียหายนี่ที่หลอกไปได้แล้วเนี่ยเงินสักกี่หมื่นล้านบะ
หมื่นตอนนี้เท่าที่ทราบจากตัวเลขจากตำรวจประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันกว่าล้าน
หมื่นหกพันกว่าล้าน
แต่เท่าที่ผมคุยเชิงลึกกับทาง ดี เอส ไอ นะครับก็บอกว่ามีเงินหมุนในระบบของแกเนี่ยเงินหมุนนี่คือหมุนไปหมุนมานะครับคือประมาณ
ครับ
ห้าหมื่น ล้าน
โอ้โห
อันนี้คือได้ข้อมูลมาใช่ครับเป็นประมาณ ห้าหมื่น ล้านเพราะเขาทำมาหลายปีโดยเฉพาะใน ปีปีหลังๆเนี่ยหลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยมีการชวนลงทุนนะฮะหกสาม หกสี่ หกห้า หกเรื่อยๆมาเนี่ย
อืมอืม
อย่างอย่างมโหฬารเลยมีการระดมอย่างหนักเลยนะครับมีเจ้าหนึ่ง สามพัน ล้านก็มี นะฮะเป็นสองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของโรงงานใหญ่แล้วก็ท่านก็
สาม
ล้มป่วยลงเพราะว่าเออเครียดครับจากจากเรื่องนี้แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยห้าล้านยี่สิบล้านสิบล้านก็เอาหมดเลยนะครับก็
สามพันล้าน อืม
ส่วนใหญ่ถ้าถ้ารายย่อยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเคยเป็นลูกค้าหมอบุญมาก่อน
ครับ
แล้วก็เอ่อไปเรียกว่า เอ่อ เขาจะมีการแลกก็คือว่าถ้าใครลงทุนกับเขาเนี่ยก็จะสามารถที่จะเอาตรงนี้ไปลดหย่อน เอ่อเป็นค่าไม่ใช่ลดหย่อนเป็นค่าหักเอ่อส่วนลดในการหาหมอที่โรงพยาบาล
อืมอืมครับ
นะครับ ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อว่าเออด้วยเครดิตระดับนี้เป็นเจ้าของโรงพยาบาลเป็นเจ้าของพอร์ตหุ้นเป็นเจ้าของโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายนะครับแล้วก็มักจะโดยเฉพาะการแสดงออกของท่านในช่วงโควิดเนี่ยที่ว่าเรื่องวัคซีนวัคซีนเนี่ยก็ก็ทำให้คนเนี่ยหลงเชื่อว่าเออท่านจะมีวิสัยทัศน์อะไรเงี้ยครับ
ครับครับ ใช่ใช่ รวมเหยื่อแล้วเนี่ยสักกี่ร้อยคนตอนนี้
เหยื่อเนี่ยเอ่อตอนนี้น่าจะแตะประมาณห้าหกร้อยคนนะครับห้าหกร้อยคนครับ
ห้าหกร้อยคนนะ ก็เยอะอยู่นะ
ที่อยู่ผมประมาณประมาณหลักสองสามร้อยนะฮะแล้วก็จะมีที่กระจายกระจายไปฟ้องเองบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าผมแนะนำได้ครับผมจะบอกว่าเอ่อ
อ่า
รอจังหวะที่อัยการสั่งฟ้องแล้วค่อยแต่งแต่งทนายไปไปเป็นโจทก์ร่วมดีกว่า
อ๋อมันเป็นโจทย์ร่วม
เพราะว่าจะเสียจะลดจะลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดขั้นตอนไปได้เยอะเพราะว่า ให้ให้หน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาทำสอบสวนให้เสร็จแล้วก็ส่งสำนวนฟ้องอัยการแล้วก็พอถึงอัยการปุ๊บเราก็ตั้งโจทย์ตั้งทนายเราเป็นโจทก์ร่วมในการที่ฟ้องก็เราไม่ต้องไปเสีย
ครับ อืม ครับครับ
ขั้นตอนในการนั่งนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมฮะเรานับนับสิบเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
ครับคุณนี่ครับที่คนอยากรู้มากคุณนี่ก็น่าจะรู้เพราะแตะมือกับตำรวจอยู่ด้วยเนี่ยนะตอนนี้นี่หมอบุญอยู่ที่ถามตรงๆเลยอยู่ที่จีนหรืออยู่ที่กัมพูชา
เอาเป็นว่าเท่าที่ผมบอกได้แล้วกันคือว่าไม่อยู่ที่จีนแล้วครับ
<laughs> มาอยู่ที่จีนนะ
โอกาสที่จะได้ตัวมาดำเนินคดีเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะคุณอี้
อ่า
มีมีมีแน่นอนครับมีแน่นอนตอนนี้ก็กำลังติดตามอยู่ครับแต่ว่าพูดมากไม่ได้เพราะว่าตำรวจเขาขอว่าเขาขอดำเนินการ
อ่า ถ้างั้นงั้น
เข้าใจค่ะ
ทางลับก่อนก็คือ
ผมผมขออนุญาตพูดเมื่อสองเดือนที่แล้วเจอ อ่าศรีกากีท่านหนึ่งนะน้องหมิวเขาบอกอยู่ไม่ไกลอยู่ตะวันออกประเทศไทย
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อืมครับ
กัมพูชาเขาพูดอย่างนี้เลย
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะคุณที่เราก็ไม่รู้ตอนนี้
ครับ ครับครับใช่เพราะเรื่องพวกนี้ถ้าบอกเราบอกเยอะไปมันไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวเขา
ก็ขอให้ตามกลับมาให้ได้
ใช่ใช่
จะรู้รู้ว่าเรารู้แล้วเขาจะไหวตัวทัน
ครับ
เขาจะย้ายไปที่อื่นอีกแล้วนี้ตำรวจเขาจะทำงานยากขึ้นอีกเพราะว่าการจะส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่เหมือนในประเทศไทยมันทำอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยไหนจะต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์ไหนจะต้องระวังเรื่องข้อกฎหมายไหนจะต้องระวังเรื่องการตอบโต้กลับอะไรเงี้ย
ครับครับ ครับครับ
เพราะอย่าลืมแล้วว่าเขาถือเงินไปเนี่ยผมถือผมคิดว่าเงินที่ติดตัวเขาไม่ไม่น่าจะหลักกว่าหลักพันล้านนะครับเพราะว่า เพราะว่าพอมีเงิน <laughs> เขาบอกว่ามีเงินก็จ้างผีโม่แป้งได้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่
ครับครับ
ค่ะ
โอเคครับเอาละครับก็ให้คุณนี่ติดตามต่อไป
เอาละวันนี้สอบถามเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
ว่างๆก็รบกวนกันใหม่นะครับขอบพระคุณนะครับคุณนี่ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ได้ยินดีมากครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอี้แทนคุณจิตอิสระค่ะ ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเลย
คุณอี้ก็เป็นสสกทม อดีตอดีต พรรคประชาธิปัตย์
ดอนเมือง ใช่ คือความเสียหายเนี่ยหลักหมื่นล้านแน่ๆแหละ แล้วไหนจะจำนวนผู้เสียหายที่โอ้โหครึ่งพันเข้าไปแล้ว
นี่ตัวเลขคือตำรวจตอนนี้คือดีเอสบอกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านกลมๆนะ
ค่ะ
รวมความแล้วผู้ต้องหาที่ออกหมายจับก็จับได้แล้วสิบสี่
ค่ะ
เหลืออีกสองคน
ค่ะ ก็คือตัวของหมอบุญนี่แหละเป็นหนึ่งในนั้น
แล้วก็อีกคนหนึ่ง ชื่อกฤษพรอะไรเนี่ยนะประมาณนี้แหละ
ใช่ซึ่งทุกคนก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ ก็ไปสู้คดีกัน แต่ว่าโอ้โห หลายคนก็อยากรู้
แต่ผมเชื่อว่าปีนี้หมอบุญได้กลับบ้านแน่
ก็ขอให้ตามจับกุมตัวมาให้ได้
ส่งผู้ร้ายข้ามแดนมานะ
เออ
เอาละครับก็มาตามกันต่อวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้ประชุมสภานะ
เก้าเมษายน
วันนี้ประชุมวุฒิพรุ่งนี้สภาสภาก็มีวาระสำคัญคือพรบคาสิโนเรียกสั้นๆนะรัฐบาลไม่ชอบคำนี้นะ นะฮะ แล้วก็ถ้าเสร็จพรบคาสิโนก็มีพรบเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมอีกสี่ฉบับรอคิวอยู่
ค่ะ แหม มีทั้งคาสิโนทั้งนิรโทษเลยเหรอคะเอากันแบบนี้เลยเหรอ
แต่ว่า อาจจะคนละวัน คือวันที่สิบยังมีวาระการประชุมนะ
ค่ะ
วันที่เก้านี่คาสิโนก่อนผมว่าเถียงเป็นวันแหละ
อืม
นะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นวันที่สิบถ้าไม่มีการพลิกพลิ้ว
ค่ะ
ก็พรบนิรโทษกรรมสี่ฉบับ
ค่ะ
นะของรวมไทยสร้างชาติของคุณปรีดาบุญเพลิงของพรรคส้มพรรคประชาชน
ค่ะ
ของภาคประชาชน
ค่ะ
สี่ฉบับเนื้อหาต่างกันนะ จะเข้าสภา
อืม
ในวันศุกร์ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าพรุ่งนี้มีเรื่องให้จับตาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของรายการจับตาประเทศไทยแล้วนะคะ หมิวและพี่สำราญต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่สิบเจ็ดตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับราคาสองล้านแปดถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคาสองล้านแปดติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ